พยายามไปในทางทิศเดียวกัน เราจะได้เจอ นะจะได้ประสบความสำเร็จ
คุณ ผมกลับบ้านก่อนนะ
อะไรหรอ ไม่กลัวโดนผีหักคอตายเหรอ
โอ้ยผีเผยที่ไหนผมไม่กลัวหรอก
แม่คะ ดาวต้องมีรายงานต้องทำด้วยนะคะ
อยู่ที่นี่ก่อน ดึกๆค่อยทำก็ได้ นอนดึกอยู่แล้วนี่เราอะ เรื่องมากนะ
ถ้าข้าเป็นผีนะ ข้าไม่กล้าหลอกสองคนแม่ลูกนี่หรอกว่ะ
เนอะ
เออ
ข้าเหมือนกันนะ
ทำไม
ถ้าเขาวิ่งหนีนะเขาว่าวิ่งหนีแม่ลูกสองคนเนี่ยเขาว่าเขาหนีผี สู้ไม่ได้
น้องจอย กลัวปะจ๊ะถ้ากลัวมานั่งข้างพี่ทักษ์นี่นะมา
ผียังน่ากลัวน้อยกว่าแกเลยลามก
สองคนนี่เงียบๆหน่อย เดี๋ยวท่านหมอท่านไม่มีสมาธิในการทำพิธีนะเว้ย
ตามอัวมา ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวตามอัวมา มันอยู่ไหนไม่ต้องกลัว เย้ เฮ้ย คงเป็นหลบไปคงตายกำลังจะมา ฟ้าหลิงเป็นพยาน ฮันแน่ อัวเจอแล้วอยู่นี่เอง คุกได้เลย
หมอ เขามาเก็บไปตั้งแต่กลางวันแล้ว
เก็บศพไปแล้ว
อืม
แต่วิญญาณมันยังอยู่ เชื่อว่า เดี๋ยวอ้วจะจัดการมันฮึม หนีอ้วไม่หลอกแน่เฮ้ย ไม่มีอะไรเข้าพิธีได้
หมาม่า ผมว่าเรากลับกันเถอะอายเขาแน่
ไอ้ทำไมอะไม่เจ๋งหน้าบังไม่เข้าเรื่อง
อย่าสั่งอย่าสั่ง
ไม่กลัวผีมันสิงตลาดแล้วเหรอ
โอ้ยหมาม่าหมาม่าจะมางมงายอะไรฮะผงผีมีจริงที่ไหนฮะโธ่
คุณ ยังไงยังไงผมก็กลับก่อนละ
จะไปไหนแล้วก็อยู่ด้วยกันสิ
ไม่เอาแล้วเบื่อ
เอ๊ะคุณนี่
เว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมากัดเอา
กลับ
พวกนี้ตลกดีนะ กลัวอะไรไม่เข้าเรื่องเนี่ย ดู
โอ้ยคุณ ผีไทยน่ากลัวนะ
ไอ้พวกนั้นมายังเนี่ยไอ้เด็กวัยรุ่น
อืม
ไปดูเร็ว ไปดูเร็ว
อืม
จะขายไอติมกะทิหรือยังไง
ผียังไม่แทงมาเลยหมาหอนอีกแล้ว
นางส้มเน่าแกหาว่าฉันเป็นหมาเหรอนี่จริงๆเลยนะเดี๋ยวไป ไปก็ได้
ไม่ต้องกลัวอยู่กับวัวทั้งคงไม่ต้องกลัวอะไร เตรียมตัวไว้
ทุกคนอยู่ในความสงบนะ ข้าได้ยินเสียงมันมาแล้ว มันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว ใครก็ได้ออกไปดักมันคน ใครก็ได้ ไอ้เจ้านี้อร่อยซะด้วย อุ้ยอุ้ยลูกเกี้ยวนี่ ทุกคนอยู่ในสายสิญจน์นะ อย่าได้ออกข้างนอกเด็ดขาด เพราะขณะนี้ดวงวิญญาณมันอยู่ในบริเวณนี้แล้ว
ผู้กอง ทำตามอัว วอร์มไว้กล่อง
น้อง น้อง เข้ามาในนี้ดิไม่กลัวผีไง ผีก็หลอกหรอก
อยู่ในความเงียบสงบหน่อย ข้ากำลังใช้พลังจิต เอาอย่างนี้ ช่วยข้าต่อสู้กับมันก็แล้วกัน ใครกลัวก็ให้หลับตาเอาไว้ แล้วหันหน้าไปทางขวาสุด พยักหน้าสองครั้งเพื่อท้าทายมัน แล้วก็หันมาทางซ้ายสุด พยักหน้าสองครั้งเพื่อต่อสู้กับมัน เออเอาทุกคนช่วยเพ่งพลังจิตให้ข้าด้วย หันไปทางขวาสุด สุดหรือยัง พยักหน้าสองครั้ง กึกกึกหันไปทางซ้ายให้สุด สุดหรือยัง พยักหน้าสองครั้ง กึกกึก ดีมาก
ชอบแกล้งคนอื่นนี่นะ นี่ เขาได้ของผมละ นู้น เอาไปแบ่งกันไม่ต้องช้อน ถูกจ้ะ